สวัสดีครับ ช่อง DIT Shop ขอแนะนำการใช้งานเบื้องต้นแบบง่ายๆของ Meta AI ก่อนที่จะลงลึกหรือเบสิกที่เพิ่มขึ้นใน EP ต่อไป ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก Meta AI กันก่อน Meta AI อยู่ภายใต้บริษัทแม่ชื่อว่า Meta Platform เป็นบริษัทเดียวกันกับ Facebook Instagram WhatsApp และ Threads นั่นเองครับ ความสามารถเหมือนกันกับ AI อื่นๆ เช่น ChatGPT Gemini และอื่นๆ อีกมากมายที่พวกเรารู้จัก วิธีเข้า Meta AI เข้าได้หลายวิธีเลยครับ ไม่ว่าจะเข้าทาง Facebook Messenger App แอปข้อความ Instagram เว็บไซต์ meta.ai หรือโหลดแอปโดยตรงเลย ในตัวอย่างนี้ผมจะพาเข้ามือถือและแท็บเล็ตเพราะเป็นที่นิยม ใช้งานสะดวกง่ายรวดเร็วทันใจดี มากันเลยครับ เข้าใช้งานกันเลย ผมเข้าทางแอปนะครับ ใครสะดวกเข้าทางไหนก็ได้เหมือนกัน เข้าแล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชีอีเมลหรือ Facebook มาที่หน้าแอป คลิกไอคอนโลโก้ของ Meta AI เปิดเข้ามาครั้งแรกก็จะเห็นผลงานของอื่น ๆ ที่เขา generate เอาไว้มากมาย เราเลื่อนดูได้ตามใจชอบ เรามาเริ่มเข้าเมนูกันเลย แตะขีด 3 ขีดด้านบน ก็จะเห็นเมนูไม่มาก ผมได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อย จะได้แนะนำให้ทุกคนสะดวกและใช้งานง่าย เมนูแรกเป็น Vibes ถัดลงไปก็เป็นเมนูแชท เมนูอุปกรณ์ สื่อ การแจ้งเตือน ประวัติการใช้งาน ล่างสุดก็จะเป็นเมนูตั้งค่า ใน EP นี้เน้นแนะนำวิธีเปลี่ยนรูปภาพ การแก้ไข การขยาย หรือทำให้รูปภาพขยับมากกว่าเดิม หรือให้คลิปยาวกว่าเดิมนั่นเอง นอกจากนี้ก็สามารถเพิ่มดนตรีหรือเพลง และเปลี่ยนสไตล์มีแสงเหมือนภาพยนตร์ได้อย่างง่ายดาย เข้าเมนูแชทเลย เปิดเข้าก็เห็นมิต้าทักทาย สวัสดี บ่ายนี้สบายดีไหม เราเข้าใช้งานเวลาไหนเขาก็จะสวัสดีเวลานั้น ถัดลงมาข้างล่างก็จะเห็นเมนูสร้างภาพเคลื่อนไหวจากรูปของฉัน ถัดลงมาก็เป็นสร้างวิดีโอ และอีก 3 เมนูที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรา ล่างสุดก็จะเห็นเครื่องหมายบวกและช่องให้เราใส่ข้อความ หรือที่เราเรียกว่าคำสั่งพร้อม ผมจะใช้ตัวแรกสร้างภาพเคลื่อนไหวจากรูปภาพของฉัน ผมจะเลือกภาพนิ่งน้องหมา 2 ตัว รอไม่นานก็จะได้ภาพน้องหมามีชีวิตชีวาน่ารักขึ้นมาทันที จะใช้ภาพใหม่เป็นน้องหมา 3 ตัว พิมพ์คำสั่งพร้อมง่ายๆ ช่วยสร้างภาพเคลื่อนไหว ก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวของน้องหมา แต่ยังไม่เป็นที่พอใจ อยากให้น้องหมาอ้าปากจังเลย แตะที่ภาพให้ขยายก็จะเห็นเมนูที่ส่วนล่างของภาพ มีคำว่าแก้ไข ขยาย เพิ่มเสียง สไตล์ ผมจะใช้เมนูแก้ไขโดยเขียนต่อว่าให้น้องหมาอ้าปาก ก็จะได้ภาพวิดีโอยาวกว่าเดิม น้องหมาก็อ้าปากอย่างน่ารักตามคำสั่งพร้อม ผมจะเพิ่มดนตรีให้น้องหมา ในหมวดเพิ่มดนตรีก็จะมีกลุ่มเพลงยอดนิยม กลุ่มเพลงสำหรับคุณ กลุ่มเพลงแนะนำ นอกจากนี้เรายังสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ ผมจะเลือกเอาสักเพลงพอเป็นตัวอย่าง อาจจะไม่ตรงกับอารมณ์ภาพเท่าไหร่อย่าว่ากันนะครับ เพราะเป็นการนำเสนอให้รู้จักการใช้โปรแกรม สามารถเลื่อนเลือกท่อนของเพลงได้ เพิ่มเสียงเพลงแล้วน้องหมาก็ยิ่งน่ารักมากกว่าเดิม ต่อไปผมจะเลือกภาพเด็กบ้าง ใน EP นี้จะไม่เน้นคำสั่ง prompt ที่ละเอียด เพราะต้องการชี้ให้ทุกคนเห็นว่า Meta AI พื้นฐานธรรมดาธรรมดาก็ทำได้ ผมจะเพิ่มสไตล์ให้เด็กเป็นอีกลุคหนึ่ง ในหมวดหมู่สไตล์ก็จะมี feature มีแฟชั่น มี location มี weird มี lighting มี styles แต่ละหมวดก็จะมีให้เลือกอีกเยอะ ใส่สไตล์แล้วก็ทำให้วิดีโอเด็กมีชีวิตชีวาน่ารักน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมบันทึกไว้เพื่อศึกษาทบทวนวิธีใช้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ